คือปกติคือ 25 เขาจะบอกเบญจเพสใช่ไหมครับก็
วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จะ ต้องไปบวชเรียนอะไรเงี้ยริวก็เลยแบบ
เออ
บวชเรียนเลยเหรอ
ขอถัดไปสัก ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้า
อ่าเออ
ก็คือบอกไว้แล้วว่าปีนี้ยังไม่สะดวก
ใช่เพราะตอนนี้ริวต้องรีบเดี๋ยวมีเคลียร์งานช่วงปีหน้าที่เรารับไปแล้วแล้วก็ช่วงปลายปีก็ไปทำภารกิจครับใช่
เออ อืมแสดงว่า
พอมันเป็นเบญจเพสอย่างเงี้ยเรากังวลไหมพี่ริว
ไม่ครับก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
อืมจริงๆส่วนตัวเราเชื่อเรื่องเบญจเพสเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่
ริวว่าก็ เชื่อเหมือนคนส่วนใหญ่อะครับแล้วก็ริวว่ามันก็คือความสบายใจที่เรารู้สึกว่าอะไรควรกันไว้ไม่กันไว้บ้างอะไรเงี้ยเหมือน
ครับ
อืม
ที่พ่อแม่เราก็จะคิดเหมือนกัน
อ่า มีความรู้สึกอะไรไหมเออ
หรือว่าเพิ่ง25วันนี้เองก็เลยยังไม่มา
เออยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
เออเพิ่ง 25วันนี้เอง
ไม่ริวว่าของริวมันก็เรื่อยๆครับมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างทั่วไปปกติแล้วก็ อยู่กับมัน
หรือว่าเป็นคนมองบวกอยู่แล้วถ้าสมมติว่ามีติดเนี่ย
บวกเลยอ่ะ
บวกหมายถึงว่ามองบวก
ไม่ไม่ไม่ ไม่อ๋อ ไม่ครับริวว่าคือถ้าเราไปเจอเรื่องอะไรหรืออะไรที่เรา เครียดอะไรเงี้ยริวว่ามันก็คือมันก็ต้องอยู่กับมันแหละสุดท้ายแล้วมันก็คือเวลาที่จะพาเราผ่านไป
เขาจะถามเมื่อกี้นี้บอกว่าปีหน้าจะบวช
ตั้งใจ
ใช่ก็ปี
เออ
เป็นบวชแบบไหนเหรอ
หน้า
อันนี้คือยังไม่ได้บวชเลยใช่ไหมตั้งแต่
คือเคยแต่บวชแบบบวชหน้าไฟครับ
บวชเรียนเหรอ
อ๋ออันนี้บวชพระปกติเออ
แต่ว่าแต่ยังไม่เคยบวชแบบจริงจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มีแต่แบบไปปฏิบัติธรรมจริงจังแต่ยังไม่เคยได้
เออ เออ อืม
บวชแบบนั้น
ครับผม
ก็คือปีหน้าบวชทดแทนบุญคุณถูกไหมทำนอง
ใช่มันก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำนะครับก็โกนหัว
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วก็เข้ากรม
เอาเข้ากรมต่อเลยอ๋อเป็น
ใช่ใช่
นี่เออ
วางแผน เพื่อหน้าที่ผู้ชายเต็มที่เลยปีหน้า
ก็ต้องทำครับ
ก็ต้องทำเออ
ไม่ใช่เพราะว่าเราคุยกับผู้ใหญ่มา2-3 ปีแล้วครับว่าเดี๋ยวริว25เนี่ยริวจะต้องมีอะไรต้องทำบ้างอะไรเงี้ยตามที่เราแผนไว้แล้วกับครอบครัว
อืม
ถ้าอย่างนั้นได้บอกกับตัวเองบอกกับแฟนๆที่เขาติดตามไหมคะว่าเราจะต้องไปทำสิ่งนี้อาจจะห่างหายไป
อืม
ก็ถ้า ฝากติดตามก็รีบติดตามเลย ช่วงนี้ถึงช่วงปีหน้า
<laughs>
ใครที่อยากติดตามก็
ก่อนที่จะหาย
เออ
รีบ
ไปช่วงหนึ่งเลยก็คือ
อืม
ลักกันวันตายครับ14 ตุลาที่ทุกคนจับ
เออ
<laughs>
ต้องได้เร็วที่สุดครับ
เออ
แสดงว่าตั้งแต่นี่ไปก็คือ plan วางงานไว้หมดแล้ว
ใช่ครับก็ วางไปแล้วจนถึง
เออ
ปีหน้าถึงปีหน้า
ปีหน้าเลย
พออันนี้คือได้วงได้วันที่แบบวางจะบวชหรือยังหรือว่า
จะบวชไหม
ได้เลิกได้เลิกหรือยังคะ
ยังเออ
ริวว่าเลิกแน่ชัดยังไม่
ค่ะ
ได้ครับแต่ว่า plan ไว้แล้ว
อ่า
พออายุ25 ค่ะพี่ริวมีเป้าหมายในวงการบันเทิงไหมว่าแบบอยากไปถึงตรงไหน
อยากทำอะไรอะไรเงี้ย
มีโกอะไรบ้างเงี้ย
ใน25
มีโกอะไรบ้างเหรอโอ้ก็คุณถามให้ผมคิดยังไง <laughs> คือ ตอนนี้ถ้าตามแผนจริงๆอะคือริวก็ มีงานที่จะต้องทำอยู่แล้วแล้วที่เหลือก็อยู่ที่โปรเจกต์อื่นๆว่าเราจะไปทำอะไรต่อแต่ว่าถ้าเร็วที่สุดเลยที่ พูดวันนี้เลยแล้วกันก็คือก็จะกลับไปทำเพลงครับ
เออ
ครับผมก็จะน่าจะปล่อยช่วงปลายปีนี้แหละครับ
จนปีนี้ตอนนี้อยู่ใน process ของการทำเพลงอยู่ส่วนไหนครับ
ครับ ก็ทำเสร็จแล้วครับเหลือ
ทำเสร็จแล้วเหลือปล่อย
รอถ่าย MV ครับ
เออ
อะไรใหม่ๆไหมคะ
เออ
อะไรใหม่ๆไหม
อะไรใหม่ๆครับใช่คือล่าสุดถ้าทำเพลงก็น่าช่วงตอน
อ่า
ในไม่นานครับ
อ๋
อ่า
ใช่
โอ้ยก็หลาย
อ
อันนี้ก็
ปีแล้วนะ
ลองดู
แสดงว่าคิดถึงใช่ไหม
คิดถึง
ไม่คือริวก็แบบริวรู้สึกว่าริวว่าอยากทำอะไรเงี้ยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองเล่าในเรื่องของเราหรือเรื่องที่มัน ที่อยากตั้งคำถามมันก็ไปตั้งในเพลงที่เราจะทำ
เพลงนั้น
ครับ
แย้มแย้มได้ไหมจะเป็นแนวไหน
แนวไหน
ช้า
เต้นเต้นไหมหรือว่าช้า
ต้อง dance เลยไหมอ่ะ T-pop อย่างเงี้ย
ริวไม่เต้นแล้วครับริวไม่เต้นแล้วริวไม่เต้นแล้ว
ๆ <laughs> ไม่เต้นแล้วเหรอ โอ้ยเสียดาย
ริวไม่เต้นแล้ว
อย่างเงี้ย
ทำไมล่ะ
เอ
เอออะไรใหม่ๆไง
เอออะไรใหม่ๆของริว
อเต้นเต้นก็พลิ้วนะเรา
ทำมาแล้วครับแล้ว
อ่
เอาทำมาแล้ว
ก็ ใช่ริวว่า
า
ครับ ริวว่าทางนั้นริวก็รู้แล้วว่าตัวเองได้ทำมาแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
<laughs> เออจะไม่เต้นให้ได้วะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
ก็รู้ว่าเอออาจจะยังนะอะไรเงี้ยให้แบบรุ่นน้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่เขาแบบ
เอออาจจะยังนะ เออ
ถนัดจริงๆนั่นดีกว่าเราก็มาสายแสดงดูกัน
อ่า
เออแปลว่าเบาๆเหรอ
ซิงเกิล
เป็นเพลงช้าๆเหรอ
ใช่เบาๆเบา
ช้า
เท่ๆเลยหล่อๆเลย
ๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เอ อไม่อยากบอกไม่อยากบอก
ครับผม
จริงๆถือว่าเพลงนี้เป็นของขวัญของวันเกิดได้ไหม
ริวว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่ริวรู้สึกว่าริวอยากทำอะครับคือถ้าคอนเซ็ปต์มันคือแบบ ถ้าเราไม่รักกันวันนี้เราจะรักกันตอนที่ จากกันไปแล้วหรออะไรเงี้ย
เออเศร้า
เศร้า
โอ้ยจะร้อง <laughs> อย่าร้องอย่าร้อง เออ
เออเออ
อินเสิร์ตเบอร์
สร้างไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริง
ครับ
ไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริง
จากเรื่องจริงใช่ไหม
ก็มี
เออ
อ่ารอบข้างเหรอ
เออ
ก็มีบ้างอะไรก็ใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่า
อ่
เอ
ไป
อ
าเออ
ไม่ใช่ความรักแบบครอบครัวใช่ไหมแบบชุแบบเชิง
เป็นรัก
ครอบครัวครอบครัว
อ่า
อ๋อพูดถึง
ครอบครัวครอบครัว
ได้หมด
ครอบครัว
ครอบครัว
จริงๆปีนี้มันมีความพิเศษอะไรบ้างในกับวันเกิดเรา
เออ
เออมัน
เขาข้อความบอกว่า25มีแฟนได้แล้ว
เออเออจริงเห็นไหม
อืมข้อความบอก
SMS เข้ามา SMS เข้ามา
เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่จริงเหรอนี่คือไลฟ์สดอยู่เหรอ
อืมไลฟ์สด
ว้าว
เออ
เออเออเออปีนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้าง
เออ
ความพิเศษปีนี้เหรอครับ
เออ
หรือว่า เพิ่งรู้ตัวอีกทีก็25แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ นี่แหละริวว่าจริงๆริวว่าวันนี้ที่ริวจะได้มาดูหนังมันก็พิเศษเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ริวอยากทำกับพี่ต้น
อ่ะ
พูดกับ
ผู้กำกับแล้วก็ได้เจอพี่เคนพี่เล็กด้วยรู้สึกว่า
อืม
ว้าวได้มาเจอแต่ละคนแล้วมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงให้เราได้แบบได้เรียนรู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอื
อืม
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ แล้วยังไม่มีแฟนเนาะ
ยังครับ
อืม ตอบเร็วดี
ยังไม่มียังไม่มี
อืม
เออยังไม่รีบ
ยังไม่รีบเหรอหรือว่ายังไม่ถูกใจคุยกันอยู่
คือเอาจริงๆไม่มีคุยไม่มีแฟนถามว่าอยากมีไม่อยากมีแต่ก็ได้แค่คิดอยู่อะครับ
อ
อ่า
ทำไม
เพราะเป็นเหมือนเราเป็น
ื ม
introvert เนาะ
introvert
เออ
คือคนเดียว
หรือ ไม่เราขอพระแม่ก่อน
เหมือนอยากมีสัก2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็ <laughs> เหมือน introvert ไงเหมือนอยากมีแบบอยากมีแฟนสัก2-3
อะไรอะไรนะฮะ อะไรสอง
ชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วก็
แล้วก็นะ
อ๋อ อ๋องั้นอย่ามีดีกว่าครับ ครับ
<laughs> มองเรื่องแฟนยังไงบ้างคะในวัยนี้
เออ
ฮะ
ทำงานก่อน
อืมหรือว่าทำงานก่อน
ก็มองว่าไง มองว่าถ้าวันหนึ่งมันจะมีก็ไม่ได้แปลกครับเพราะว่า ริวก็25แล้วก็เดี๋ยวก็ทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามีจริงๆ
ค่ะ
ก็บอกไปแล้วว่าจะมาบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
อืม
ริวว่าความรู้สึกถ้าเราจะไปคุยกับใครเราจะมีแฟนมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่า
อืม
ก็เรื่องปกติครับ
แล้วก็ขอให้เราไปก่อนถ้ามีเดี๋ยวบอกแน่ใช่ไหม
ใช่มีบอกแน่ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะบอกหรือเปล่า ไม่คือไม่ถึงว่าที่จะบอกหรือเปล่าคือหมายถึงว่าวันหนึ่งที่ริวรู้สึกว่าถ้าเรามีใครสักคนแล้วแบบมันชัวร์กับทุกอย่างว่าเออเราพร้อม
แปลกๆอ๋อ
คนนี้แหละ
เปิดตัวเงี้ยริวก็อยากทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าสมมติริวยัง25แล้วความรักมันยังมีอายุแบบมันไม่ตายตัวแล้ววันหนึ่งเราเปิดตัวไปเราไม่รู้อุบิเหตุจะเกิด
อืมอืม
ใช่ไม่ใช่อะไรไง
อะไรขึ้นแล้ววันหนึ่งเราต้องไปเปิดตัวอีกคนหรือว่าเรารู้สึกว่าเออมีแล้วก็ชัวร์ทีเดียวแล้วก็เปิดนะฮะตอนนี้ก็อยากให้คนมา
อ๋อ ผลงานเนาะ
ก็ดูผลงานก่อนอะไรเงี้ยความรักก็ไม่ต้องห่วงครับหรือว่า เกิดมารอบนี้น่าจะได้มีความรักแน่นอน
เออโอเคไม่ห่วงก็ได้
ครับ
เออ
เอออ่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
insert นิดนึงลูก
นี่คุณจะไม่ถามหนังผมเลยใช่ไหม
เอาถามไปแล้วไงพี่ริวอ่ะ
ถามแล้ว ไปแล้ว
ลักกันวันตายครับ
พูดเลยพูดเลย
14 ตุลาคมนี้นะครับ
เออ
เออเออ
ได้ที่ทาง NETFLIX ครับ
เออ
ผมสบายใจแล้ว
เออโอเค
เออ เราไม่ใช่ตัว secret ใช่ไหมในเรื่องที่แบบเฉลยออกมาแล้วแบบน่า
กลัว secret มากพี่ริวอ่ะ
เอา
ทุบที่สุด
เรื่องนี้ริว ไม่เคยไม่ได้ดูแบบอะไรก่อนเลย
ยังไง
ทำไม
อ๋อ
รอ
อ่ะ
คือกะมาดูพร้อม
ดูทีเดียวครั้งนี้แหละ
เอ้ยปกติถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าเอ้ยพี่เขาจะเปิดฟุตให้ดูว่ามันประมาณนี้แต่อันนี้คือทุกคนซุ่มหมดแล้วก็มารอดูพร้อม
กัน อ่าต้องมาดูเช็คเทป อ่าอ่าอ่า
วันนี้
กันครับใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
พี่ได้เข้าไปดูไหม
เดี๋ยวไปดูไงเดี๋ยวดูพร้อมกันไง
อ๋อโอเคโอเค
เออใน NETFLIX ไง14ไง
เออ
เออเออ
อยู่แล้วดูอยู่แล้ว
วันเดียวจบ
อย่าไลฟ์นะในโรงอะ
เอาไม่ไลฟ์ไม่ได้เหรอคะ
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้
เอาเสียดายจริงๆเลย
โอ้โชคดีก็เตือนไว้ก่อนนะเนี่ย
เตือนไม่ได้ตอนแรกว่าจะอัดใส่ซีดีไว้ใส่ซีดีซีดี
ซีดี นอกรู้เลย
แก แก
เดี๋ยวเรียกทีมงาน NETFLIX ก่อน
อันนี้
อ่ะ
ถอยหลังให้พี่กั้ง
ครับผม
มาติดไหมอ่ะมองกล้องนี้นะลายเสือฝั่งนี้ลูกหนึ่งสองเออหล่อมาก